สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินยีนแอดมินยีนก็มีแนวทางฮานอยมาฝากกันนะคะของวันที่สิบนะคะ งวดวันที่สิบ เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ค่ะ แอดมินยีนก็ได้คำนวณสูตรสองของของ ของแอดมินเองนะคะ เข้าทั้งพิเศษ วี ไอ พี เลยนะคะแบบ เน้นๆเลยค่ะศูนย์หนึ่งก็ศูนย์หนึ่งเลยนะคะศูนย์สามก็ศูนย์สามเลยค่ะ ได้สองคู่นะคะ วันนี้แอดมินยีนก็ มี มาฝากกันนะคะมีสูตรสองมาฝากกันนะคะของงวดวันที่สิบนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางฮานอย สามนอยนะคะสามนอย เน้นย้ำนะคะแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยีนให้เด่นนะคะ เด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งนะคะ ส่วนตัวรอง ตัวรองยีนให้สามนะคะนี่ตัวรองนะคะนี่เด่นนะคะ นี่เน้นย้ำนะคะเด่น อันนี้วิ่งลูดได้นะคะวิ่งลูดได้นะคะ ตัวเดียวนะคะ ค่ะได้ตัวเด่นแล้วเดี๋ยวยีนมาจับคู่ให้นะคะ ตัวเด่นก่อนนะคะตัวเด่นก่อน หนึ่งสองนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นี่ตัวเด่นนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองก็ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่นะคะ ค่ะ สำหรับเลขที่ ที่ชอบนะคะก็คือ นี่นะคะที่ยีนติ๊กนะคะอันนี้ชอบนะคะ แต่ แต่ถ้าเล่นก็ไปกลับนะคะไปกลับนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะเพราะว่า เราไม่มีตัวเด่นเลย ว่าจะเจาะตัวไหนเนาะแต่ที่ชอบก็คือด้านบนนี้เลยนะคะ ก็ถ้าชอบยังไงก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินยีน ชาแนลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ